มาอยู่กับรายการครัวหลังเวทีอีกแล้วครับจับเชฟเอิร์ธคนเดิมครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีไก่ครับพี่ส้มโอ
ไก่บ้านนะครับ
ครับไก่บ้านนะครับ
วันนี้ก็มาบ้านของพี่ส้มโอก็คือพี่สาวที่เคย <coughs> จ้างเคยเอาวงเราพวกเรามาเล่นนะครับ
นี่
ก็เป็น
ไก่บ้านครับสี่ตัวเลย
ครับ
ใส่สวยๆที่ข้างในด้วย
วันนี้ทำอะไรกินบ้างจารย์เอิร์ธ
น่าจะคั่วครับ
คั่วเนาะ
ครับคั่ว
ง่ายๆเนาะ
ลาวๆหน่อย
เอาแบบ
สดน้ำ
ประหยัดเวลาด้วย
ครับ
เพราะเราต้องไปซาวกันต่อนะครับ
ถ้ามีเวลาย่างน่าจะอร่อย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับ
วันนี้ตังมีทำอะไรครับ
เก็บยอดมะขามอ่อน
โอ้ยอดมะขามอ่อนนะครับ วันนี้จะเอาไปคั่วไก่นะครับ
อยู่ที่บุรีรัมย์ครับวันนี้
วันนี้ใช้มือโซมาเก็บนะครับ ตอนนี้ตังเมก็มือเริ่มหายดีแล้วนะครับ หายแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับ FC ที่ติดตาม ทุกช่องทางด้วยนะครับ ช่องฝากช่องหน่อย
ตังเมซอสรินครับ
ตังเมโซสเรนนะครับ เป็นเพจของน้องตังเมโดยตรงนะครับ FC ที่ติดตามน้องตังเมก็ไปติดตามทางช่องนี้ได้นะครับ นี่ครับโอ้ใบมะขามอ่อนสวยๆเลยเดี๋ยวช่วยกันเก็บแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวได้กินกันแล้วนี่เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับได้ยอดมะขามอ่อนแล้วนะตังเมโชว์ดิโอ้ยอดมะขามอ่อนสวยๆครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาไปคั่วไก่นะครับจันเอิร์ธเขามีเมนูครับวันนี้โอเคครับ ครับจันเอิร์ธกำลังสับไก่แล้วนะครับ
ใช่โอ้ถามหาเจ้าของบ้าน
นี่ครับเจ้าของบ้านพี่สมโอครับวันนี้ขอบคุณมาหวังพึ่งอีกหนึ่งมื้อครับนี่วันนี้พี่หนึ่งแซกโซโฟนครับกำลังมีหนูด้วยนะโอ้มีครับไหนโอ้
นี่หนู
หนูนาไหนที่เปิดนี่
เดี๋ยวอันนี้น้องน้อยเขาฝากอันนี้ให้ทอดกินนี่หนูนา
อ๋อปลา
เขาใส่
ปลาแดดโอ้หนูสองตัวจันเอิร์ธทำอะไรดี
ย่างไหมครับ
แล้วแต่
เครื่องอยู่ในนี้นะนี่
โอเคครับ มีหนูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
หนูว่ามีแต่อีหนูไม่มี
อีหนูไม่มีเนาะ
หาอีกครับอันนั้น
ครับ
น้องของครับ โอ้ย่างได้ไม่พอกัน
ก็คั่วแล้วกัน นี่นะครับ วันนี้ใช้มือกลองครับ อันนี้เคยตีแต่กลองไม่เคยทำกับข้าววันนี้มาอยู่ครัวโอ้ดูการจับมีดก็เสียมือใช่ไหมเลย
ไม่เคย
FC
นางเมย์มาช่วยปอกให้หน่อย วันนี้กระยงก็มานะครับสวัสดีครับได้เจอมาบุกถิ่นของบุรีรัมย์
ฟิวไม่ค่อยได้
ถ่ายแล้วปอกไม่คือเขา
ไม่ก็ต้องฝึกวิชาชีพให้เป็นกันทุกคนนะครับนี่หนูนานะครับ มี FC ฝากมาด้วยนะครับ
สองหางครับวันนี้ว้าว
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ วันนี้เมนู
สองหาง อันนี้น่าจะอ่อม
อ่อมนะครับ อ่อม อ่อม อ่อมนะครับ
แต่ย่างน่าจะไม่พอกัน
ไม่พอกัน เดี๋ยวอ่อมเอาใส่มะเขือใส่เครื่องเยอะๆ แต่ไก่เต็มหม้อแล้วครับนี่
สี่ตัวครับอันนี้
ขอบคุณมากครับ อันนี้ขอบคุณ FC เขาฝากมา แล้วก็มีไอ้นั่นนะ ไอ้ปลาแดดเดียว เดี๋ยวค่อยทอดไปฝากทีมงานนะครับ โอเค มาจะทำ
ครับผม
วันนี้ก็พี่ตูมตามเติมเต็มของเราครับ ก่อรับหน้าที่ก่อไฟครับ อันนี้เราก็จะเพิ่มเป็นเตาที่สอง เตาที่สาม เพราะว่าจะได้เร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเราพกมาเองนะครับ อันนี้ก็วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันครับ อันนี้ก็ต้มยำไก่บ้านนะครับ จารย์เอิร์ธเพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูครับ เพราะว่าไก่เยอะเยอะนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน
อันนี้ก็หนูครับ นี่เดี๋ยวจะอ่อมนะครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็พี่หนึ่งกำลังเตรียมเครื่องที่จะ อันนี้จะคั่วด้วยแล้วก็อ่อมด้วยนะครับ อันนี้ก็เครื่องเดียวกันนี่
ได้ ได้ครับ
เนาะ
เดี๋ยวก็แบ่งออกไว้
พี่หนึ่งตำเดียวกันเลย ครับ อ๋อ นี่เครื่อง
ไม่พอเอาอีกสิพี่
โอเคครับ อันนี้ก็ มีทั้งกองเชียร์
อันนี้ค่านี่
อันนี้มือคีย์บอร์ดคนใหม่ของเรานะครับ อู๋ธนาธรของเรา
งานก่อนเลย
รับผิดชอบเรื่องการขนเสบียงนะครับ นี่หล่อลื่น น้ำยาหล่อลื่น โอ้ เริ่มน่ากินแล้วครับ ไปไหนก็ต้องนี่ครับ
ไปเลยครับผม ก็เลยต้องเติม
ต้อง
หัวเชื้อ
หล่อลื่นให้พ่อครัวหน่อย เพราะว่า
อันนี้ผมจะทอดพริกไว้
ก็เรียกว่าเปิดต่อมรับรสนะ
แก้คาวครับ ข้าว
<laughs> เปิดต่อมรับรสก่อน เดี๋ยวจะชิม โอเคครับ
ไปหัว
ต้มไก่ มีพริกเผาด้วยครับ นี่สูตรเด็ด ต้มยำไก่บ้าน
น้ำใส
เพิ่มสีสันไปอีกครับ ตักชิ้นมาดู พี่น้อง
เอฟเอฟ
ใบกะเพราหน่อยไหม เดี๋ยวหาใบกะเพราก่อน
ใส่กะเพรากับพวกอันนี้ผสมกันเลยครับ ยังกี้ ยังกี้ กะเพรา ยัง ไก่ยังไม่เปื่อยเลย
ครับ อันนี้เป็นเครื่องต้มยำ วันนี้มีเมนูสามเมนูด้วยกันครับ มีอ่อมหนูแล้วก็ต้มยำไก่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกเมนูนะอาจารย์เอิร์ธ คั่ว นี่คั่วไก่
ไก่
โอะไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไก่ คั่วไก่
คั่วไก่ คั่วไก่ เอาง่ายๆ เนาะ
ใช่ครับ
เหมือนคลุกคลิกคลุกคลิกอะ ใต้น้ำเนาะ
ลาวๆ หน่อย
แต่เราไม่ได้ใส่ใต้น้ำ เครื่องเดียวกันนี่ โอ้ กะเพรานี่เป็นกะเพราบ้านนะ นี่เก็บข้างบ้านนะครับ การแดงครับ
สวย
ทีเด็ดครับ นี่ ครัวหลังเวทีของเราวันนี้ครับ
โอ้
พริกแกงเสร็จแล้วครับ
โอ้พริกแกงครับนี่
ตั้งใจไม่ให้หอมแดงมันเละเพราะว่า
พี่หนึ่งตำมาอย่างโหดครับ
มันจะเป็นได้เคี้ยวหน่อย
จะได้
โอ้พริกแกงครับอันนี้ใส่ได้ทั้งอ่อมแล้วก็
อ่า ครับได้เลย
<coughs> แล้วก็ไก่คลุกคลิกคั่วไก่ของเรา
อ่อมคั่ว ได้เลยนี่เดี๋ยวผมจะแบ่งใส่อ่อมหนูด้วย
โอ้นะครับพี่น้องครับ
ว้าว
ทีมงานผมจะกินรสชาติจัดๆหน่อยนะครับ
ใส่ข้าวเขากุยเนาะ
ดู ปริมาณหนูก่อน
กุยพริกแกงไหม
ไปเลยนิดเดียวโอเค
นะพอละแอบ
ยอด
เดือด
เดี๋ยวเขาจะเริ่มปรุงรสกันแล้วนะครับ
เฮ้ย ใช่รู้หรอวะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือผงน้ำปลามะนาวค่ะ
อ๋อ พี่ทอนแกจะกินข้าว
หอมหอม
แค่กับอันนี้ใช่ไหมครับ
ใส่เบอร์
ใช่ค่ะ
เผื่อซอยใส่
<laughs>
ออม
ครับ
เอาแบบนี้ผมไม่มี
อืม
นี่ มันยังไม่เค็ม
อืม
เนี่ยไม่ได้
เออคือว่าคุณเติมทั้งวันก็ไม่เค็ม
พอได้หัวแล้วก็นั้นใส่นู้น
เอาละครับขั้นตอนสุดท้ายของเมนูอันนี้เมนูต้มยำไก่บ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับ นี่
พี่น้องครับ
ว้าบ
โอ้โห
ร้อย
นี่ครับต้มยำไก่บ้าน ครัวหลังเวทีครับอันนี้โดยเชฟเอิร์ธเช่นเคยครับ
นี่ นี่ครับที่เด็ดที่เด็ดไหมพี่
ทีเด็ดมีทีเด็ดด้วยโอ้
กลิ่นหอม พริก
เข้าเรื่องเข้าราวเลยครับพี่น้อง
ห่อพริกขั่ว เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งครับ
นี่เปิดร้านได้เลยนะพวกเราเนาะ
แล้วก็ทำข้าวถุงข้าวแกงขายไหมพี่เรียกคอนเสิร์ต
ไปขายหน้าคอนเสิร์ตเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะครัวหลังเวทีจะ
เนี่ย
ทำข้าวแกง ทำข้าวแกงไป ทำกับข้าวไปขายหน้าเวทีแล้วครับ
ขายตามงานด้วยโอเคครับ
เดี๋ยวให้พี่ธรไปยืนขายฮะนี่ครับจะไปยืนทำหน้าหล่อๆขายหน่อย
ทำไมเขาขาวปากแดงๆหน่อย
ครับเมนูต่อไปก็คือมีรังไข่ด้วยครับ โอ้มีรังไข่ด้วย พี่น้องครับ
ดีเด็ด
อันนี้เป็น คั่วไก่บ้านนะครับ
ผมเติมแค่ไปอีกนิดหนึ่ง
อันนี้ทำรสชาติแบบสุดๆแต่ถ้าทำขายขาดทุนอ่ะ
แค่เครื่องนี่ก็
เรื่องนี้ก็น่าจะหมดแล้ว นะเดี๋ยวมาดูกันครับ อีกหนึ่งเมนูส่วนอันนี้ก็เสร็จแล้วครับรอทีมงานมาทานกันครับ ต้มยำไก่บ้านครับ
โอ้
ครัวหลังเวทีของเราครับพี่น้อง
เครื่องจุดจวดเลยครับนี่
ครับ
โอเค
อันนี้ก็บริการโดยตังเมนะครับน้องตังเมไปเก็บมาให้นะครับนี่
มะขามอ่อนไปเลยครับนี่
ใบมะขามอ่อนครับ โอ้พี่น้องนี่ครับ
จวด
แซ่บครับวันนี้
ครับผมเกลือหน่อย
อันนี้ใส่น้ำแล้วอันนี้
เกลือชูรสลงไป
อะไรครับ
เป็นอ่อมครับ
อ่อมหนูครับพี่น้อง
ผมจะคั่วก่อนเหมือนเคย
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า
ปลาร้าอะไรก็ได้ครับใส่ได้หมดเพราะเราเก่ง
สุดยอดมาก
ไปนี้ก่อน อ่อนค่อยเติม
นี่หนูนะครับ
ไป
ไปครับมา
แก๊สเยอะครับเตาเยอะสบายสะดวกเลย
พริกไม่เลิศไม่เราเนี่ย
พริกอะไร
เดี๋ยวเนี่ย
นี่ก็นี่พี่หนึ่งก็
เดี๋ยวห้าไหนก็ได้ไหม
รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับวันนี้ ผู้ช่วยเชฟ นะ
เต็มชุดครับมือนี้ เหลือแต่หมวก
พี่น้อง คั่วหนูนาครับเอ้ยอ่อมหนูนาอ่อมหนูนา
ออมออมออม เพราะว่ามีคั่วไก่แล้ว
ยังไง
โอ้วันนี้เมนูสุดยอดเลยครับ
เอาอย่าง
อันนี้จะใส่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใส่ไปนิดนึงครับ
โอ้ ดูดอกครับพี่น้องครับสะเดาสวยมาก
แซ่บ
อันนี้เก็บข้างบ้านพี่ส้มโอเลยนะครับ พี่น้อง
อันนี้เกินบ่นี่
ครับผมไปนะพี่เดี๋ยวยังไม่ใส่
โอ้ดอกสะเดานี่เดี๋ยว
เกินแม่นบ่
เกลือ
จะใส่นะ
ตัวนี้บ่
นี่ครับอันนี้เป็น
ครึ่งครึ่งก็ได้อันนึงอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
เตรียมที่จะใส่ในอ่อมเราครับ เดิน นี่ครับ นี่ก็ ผักอ่อมนะครับเตรียมโดยพี่ธรนะครับรวมด้วยช่วยกันครับวันนี้ ยอดเลยวันนี้ครบหมดเครื่องครบหมดเลย ครับ น้ำล้างครกครับนี่เวทมนต์ของพ่อครัวก็คือน้ำล้างครกครับอ่ะ
ทีเด็ดครับทีเด็ด เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับใจเย็น
นี่ครับ
เชฟของเราวันนี้จะเล่นมุกเยอะครับวันนี้น่าจะ
โอ้ เปรี้ยวเปล่าเปรี้ยวเปล่า
เตรียมมานาน
เนี่ยได้ไฟขึ้น
น่าจะเหลือมาจากที่อื่นเยอะครับมุก
เนี่ย
โอเค
อ่า
ผมหนูครับพี่น้องกำลังเดือดส่วนฝั่งนี้ คั่วไก่ครับโอ้โหดูพี่น้องดูสีสันครับ ข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องเนาะ นะเมนูของครัวหลังเวทีของเรานะครับวันนี้สุดยอด โอเคครับนะมะเขือมาแล้วครับพี่น้อง
เทคนิคที่มะเขือใบดำคือ
หนู
น้ำเกลือครับ
น้ำเกลือ
ครับผม
แช่น้ำเกลือ
หนีบไว้นิดนึงหนีบ
มา
แหม ไปผู้ช็อตนี้สโลว์ครับพี่น้อง
ใช่ครับยอด
ร้อนจริงครับ
หนาไฟ
อ่อมหนูพี่น้อง โอ้วันนี้กำลังเดือดเลยครับ เอาละครับ
ใส่ดอกไปนิดนึงครับให้มีรส
นี่ครับเคล็ดลับของอ่อมหนูของอาจารย์เอิร์ธ
ใส่นิดนึงครับ
ดอกสะเดานะครับเนี่ย ก็เหมือนเราใส่ดี
ใช่ครับ
วัวดีนั่นแหละเนาะให้มีกลิ่นมีความขมหน่อย
มีกลิ่นขมๆเข้ามา แค่นี้ก็ขมแล้วครับ ไม่ต้องขมมากบางคนไม่กินขม
นี่ครับ
นี่ก็พอแล้ว
ยอด ดอกสะเดาครับ โอ้
ผักผมพร้อมแล้วนะ
มา
ใส่เลยนะ
เลยครับ
ครับปิดจ็อบเลยครับ
ครับผมอันนี้ก็
แล้วก็เดี๋ยวข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหรือข้าวคั่วนะครับ
ใส่นอกบาท
มีไหม ข้าวคั่วครับพี่น้อง
ใส่ไปเพื่อให้ เหนียวเหนียวหน่อย
เหนียวนัว
ใส่เยอะไปก็เหนียวไป ใช่ไหมหอมเลย อีกนิดนึง
อันนี้ป้ามักหรอบอก
แดดเดียวมาแล้ว
ปลาเขาเด็ดมาแล้วเขาใส่เกลือแล้วแหละ
ครับ
อันนี้ผักชีลาว
ผักเรา ผักหอม
กับหอม ต้นหอมครับ
แต่ชอบอะไรก็ใส่ได้นะครับแล้วแต่เลยไม่ตายตัว
โอ้พี่น้อง เนาะหอม
เป็นผักกาดกะหล่ำอะไรแล้วแต่
เด๋ยวความหวานของผักออกอีก้นี่ก็นัวเลยครับ
คนใส่ได้หมดี โอ นี่
สุดยอดครับวันนี้
เด็ดเด็ด
วันนี้อาหารการกินค่อนข้างที่จะอิ่มหนำสำราญกันเลยครับ โอ้
กินเสร็จก็นอนครับ ไม่ต้องเล่นกัน
ไม่ต้องเล่น หาวงแทนครับคืนนี้
แหมดูครับ
เลยวงเวียนออกมาทางเส้นนี้
ผักยังไม่ได้
สุดยอด โอเคครับ นี่ครับ มือเด็ดกะเพราของเราครับ มือกลอง
ให้คนไม่เคยทำกับข้าวมาเด็ด
<laughs> นี่วันนี้ต้องฝึกให้เป็นกันทุกคนครับ
เผื่อได้เมีย
มันได้เมียแต่มันพาเมียแต่กินแต่ผัดกะเพรา
ได้งูก็
อ่อมหนูนะครับ นี่เดี๋ยวให้จารย์บอยเขาชิมให้
เอา คิดว่าจะย่างตัว
อ่อม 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 ย่าง พอกินกันที่ไหนคนเยอะ
ย่างไม่ได้ จุดนี้เล่น
ข้าวสวยเนาะ พี่แนะชิม
ถ้าได้ข้าวเหนียวนี่เจ๋ง
เฮ้ย มาเพชรเตะบายกินตะนันละปีชนะเลย เอา บักเรียนดักหมดเลย ก็สลอเหมือนกันเลยแต่
อร่อยพี่
นะ ใส่ข้าวได้เลยนะพี่เล็ก ตัก โอเคครับ อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ
เอาครับ ตีจ๊อบ
พี่น้อง
เนี่ย
คั่วไก่ครับ คั่วไก่
บ้าน
เอาง่ายๆ แกงคั่วไก่เนาะ
ครับ
มันคล้ายๆ แกงคั่วปลา
แต่มัน
คลุกคลิกคลุกคลิก
ครับ ประมาณนี้
บอกเลยว่ารสชาติแบบสุดยอดมากครับ
จวดเลยครับ ใครกินเผ็ดไม่ได้นี่น่าจะร้อง
ใช่ใช่ ใครกินเผ็ดไม่ได้นี่ต้องขออภัยพวกผม
พริกแห้ง พริกสด ข่าตะไคร้พวกแรงๆ อยู่แล้ว
สายแกล้ม พริกไทย สายแกล้ม
นี่ก็ทีเด็ดคือใบกะเพรา
โอ้โห ใบกะเพราวันนี้เป็นใบกะเพราแดงด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ นี่ เดี๋ยวเชฟเอิร์ธครับ เช่นเคย หัวนมแลบหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเชฟ <laughs> ก็เดี๋ยวรอทีมงานมาทานข้าวกันครับ ยังไงก็ฝากติดตามครัว ท่านเอิร์ธ ฝากติดตามครัว
ฝากติดตามครัวหลังเวทีด้วยครับ ได้ชื่อรายการใหม่แล้ว
บายเชฟเอิร์ธ แหม ก็เจอกันครับ
ต่อไปนี้จะเห็นผม
โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ครัวเสร็จแล้วก็จะบรรยากาศจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ วันนี้มาบ้านพี่ส้มโอ ขอบคุณสถานที่มากๆ เลยนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ
เดี๋ยว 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 ผมมีเวอร์ชัน 2 อยู่
ใช่ ใช่ ต้ม
บางคนก็เบิ้ลไปสามรอบแล้วนะฮะ
ไม่ใช่หรอก
มีคนแอบแฝง
ตอนนี้ก็มีนะ จารย์เอิร์ธปิดฉากครัวหลังบ้านของเราเป็นไงครับวันนี้
ผมวันนี้
เต็มที่เลย
อิ่มใจครับ
หลายเมนูด้วย
ใช่ หลายเมนู
ครับผม
สาม สี่ ห้าเมนู
เอ้ย ครัวหลังบ้าน ครัวหลังเวที
หลังเวทีครับผม อุ่นใจนะ ทีมงานกินข้าวได้
ทีมงานกินครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้เราเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ
บอย บอย ขอสองเรื่อง